จะรีดวงแขนให้ดูนะคะ หลังจากที่เราเย็บกันแลบแล้วเนี่ย เนี่ย เย็บกันแลบแล้ว ทีนี้เราก็มารีดนะคะ ตรงนี้เป็นแขนกุดค่ะ เวลาเรารีดเราก็ต้องรีดตามรูปทรงของเขา เพราะว่าผ้าเนี่ยพอรีดแล้วมันจะ รีดครั้งแรกเนี่ยมันจะตายไปเลย ดังนั้นรีดครั้งแรกเนี่ยต้องระวังเนี่ยจับ จับทรงให้ดีๆอย่างเงี้ย จับดีๆอย่างเงี้ย แล้วค่อยวางเตา
พี่ไม่เคยเฉลยกับใคร แต่แล้วพี่บอกเจ้าไป เพื่อให้เจ้าตอบเช่นกัน
เนี่ยใจเย็นๆเวลารีด
จะเคยเฉลย โอ้ แล้วยายอันอัน มิกล้าจะตกหลับไปตะตัน ส่วนใด จำผู้เคียงรัก จะรักเป็นนานเป็นนา ที่ตาหัวใจ จึง จดจำถ้อยคำพี่ไว้ แอบเอาไปบอกด้วยใจ ตอนเย็น
นะคะ เขาก็จะเรียบ อันนี้ด้านนอก ยังไม่ได้ทับด้านนอกนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทับด้านนอกอีกทีนึง อันนี้แขนหน้า ฝั่งนี้ แขนหลัง นะคะ แขนกุดทำแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็เอาตะเข็บข้างเนี่ยค่ะ ต่อชิ้นนอกส่วนกับต่อกับชิ้นนอก ชิ้นหลัง อ่ะ ไม่ใช่พูดผิด ตัวนอกต่อกับ ตัวนอกตัวในต่อกับตัวในยาวไปอย่างนี้เลย เย็บยาวอย่างนี้ไปเลยค่ะ แล้วก็แบตะเข็บ แบตะเข็บแล้วตลบลงมา อย่างเงี้ยเวลาถ้า จะแก้จะขยับเข้าขยับออกเนี่ย มันจะแก้ง่าย นะ ที่เราเผื่อหัวผ้าไว้เผื่อลูกค้าอ้วนอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้มันจะแก้ง่าย ถ้าเรามาเข้าเป็นวงกลมเนี่ย แก้ยาก เดี๋ยวมันเลาะหลายรอบ โอเคนะคะ